สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ถ้าใครมีสิ่งนี้นะทุกคนนะ ซึ่งมันจะ drop จากบอสแมงกระพรุนนะครับ ซึ่งในเกมนี้จะมี 2 ตัวเนาะ ถ้าใครได้มานะทุกคนนะ เราสามารถเอามาให้ตัวของ ตัวนี้นะครับ เป็นคนขายของที่อยู่ที่บาร์เรือตรงนี้นะ บาร์เรือตรงนี้ที่เกาะอิรินเยสนะครับ มันจะมี warp ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ยิงปืนใหญ่มันก็จะยังไม่มีนะครับ สามารถเดินมาจาก ตามถนนได้นะ เดินมาตามถนนได้ครับ จะมาจาก warp ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็เดินตรงมาจะเจอเรืออับปางอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันทำเป็นบาร์เนาะ เราสามารถมาคุยกับคนนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว item เมื่อกี้นะครับ เศษผลึกสีลึกลับเนี่ยให้เขาได้นะทุกคนนะ เขาก็บอกว่าจะให้ค่าตอบแทนที่ไม่เลวนะครับ เห็นไหมเราจะได้ตังค์มา 20,000 นะครับ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าไม่ขายน่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่จริงๆแล้วมันมีความสำเร็จลับอยู่ทุกคน วิธีการได้มาเราก็ไปฆ่าบอสแมงกระพรุนนะครับทุกคนครับที่ ตึกนาซีเซงครูสนะครับ วิธีการเข้าไปเราก็ดำลงมาทุกคนถ้าใครทำตึกหล่นลงไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยทำตึกหล่นลงมาเนี่ย ตัวบอสตัวนี้มันจะอยู่กลางลานตรงนี้เลยนะ มันจะหาง่ายมาก แต่ถ้าใครทำตัวตึกนาซีเซงครูสหล่นลงมาแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการแบบเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ ไว้ว่ายวนหน่อยมันจะมีคำว่าเข้าเห็นไหมทุกคน เนี่ยเราก็เข้าไปนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้หาประตูที่มันมีบันไดอยู่ทุกคนนี่เห็นไหมครับตรงนี้จะมีบันไดอยู่แล้วเราก็ลงไปข้างล่างนะครับ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเจอบอสแมงกะพรุน หรือว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ใต้ต้นวิลโลนี่นะทุกคนนะไอตัวบอสแมงกะพรุนนะครับ เราสามารถมาสู้กับมันได้นะ แล้วก็ลงมาข้างใต้น้ำนะครับ ลงไปข้างล่าง แล้วก็ ไปในถ้ำซ้ายนะครับ นี่ถ้าใครทำ quest เสร็จแล้วนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องทำ quest รักษาต้นวิลโลให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะ มาตีตัวนี้ได้นะ เสร็จแล้วเราก็อ้อมขึ้นด้านบนนะครับเนี่ยมันจะมีปล่องที่เพิ่มมาใหม่คือปล่องนี้นะครับ ถ้าใครทำ quest เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะต้องทำ quest ก่อนนะครับ พอมาถึงมันก็จะพาเราลงมาที่รากต้นวิโลเห็นไหมทุกคนมันจะมีแมงกะพรุนสายตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะครับ ให้เราตรงดิ่งไปหาตัวปลาหมึกก่อนเลย นะ เข้ามาเก็บพลังปลาหมึกครับ เสร็จแล้วก็กด skill ค้างไว้นะทุกคนนะวิธีการสู้กับมันนะครับ ง่ายๆเลยกด skill ค้างไว้แล้วก็เล็งไปที่มันนะครับ เพื่อเป็นการผลักระเบิดออกไปแบบนี้นะ ระยะมันไกลไปนิดนึงนะครับทุกคนครับต้องมีการปล่อยมือแล้วก็กดใหม่อย่างนี้ด้วยนะทุกคนนะอย่าแช่คาไว้นานเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวของ skill ติด cooldown นะครับเดี๋ยวมันหมดจังหวะที่ระเบิดมันลอยมาพอดีเราก็จะโดน damage นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีแบบปล่อยมือบ้าง ผลักไปนะครับเนี่ยจังหวะรอมันลอยมานะครับเราก็มีแบบปล่อยมือบ้างนะครับ แล้วก็ผลักออกไปอีกนะครับ ตุ้ม อีกหนึ่งทีครับทุกคนครับอีกหนึ่งทีเสร็จแล้วก็ ชาร์จเหมือนเดิมครับเล็งไปที่แมงกะพรุนนะครับเสร็จแล้วก็ยิงกลับออกไปนะครับ ตุ้ม เรียบร้อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราจะได้เศษคริสตัลสีพิเศษลึกลับ1อันเห็นไหมพอฆ่าเสร็จจะได้เลยนะครับอันเนี้ยมันจะได้แค่วันละ1ชิ้นนะบอกไว้ก่อนนะครับเรามีสิทธิ์ได้แค่วันละ1ชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามาส่งที่ตัวของบาร์เนี่ย ได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเราก็เอามาส่งอีกนะครับเพื่อได้รับมอร่านะ นี่นะครับพี่ก็มาคุยนะทุกคนนะพี่ตอดนะครับแล้วก็เอาเศษผลึกให้นะครับ เราก็จะได้มาอีก 20,000 นะครับแล้วก็ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตีจะตีตัวไหนก็ได้มันมี2ตัวนะทุกคนนะเลือกตีเอาวันละ1ตัวนะครับแล้วก็เอากลับมาส่งเท่านั้นเองนะ เราก็ทำแบบนี้ทุกวันนะครับวันละ1อันวันละ1อันนะได้แค่วันละ1อันนะครับหมายถึงวันจริงนะไม่ใช่วันในเกมด้วยก็คือวันจริงนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาส่งให้เขาทุกวันทุกวันนะครับ มันก็จะ ต้องการทั้งหมดคือ3อันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จลับตัวนี้มาครับ อันแรกคือโลกที่ไม่ลุ่มหลงครับมอบคริสตัลพิเศษให้กับ The Rusty Ruddle 3 ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ